วันนี้นะคะเรามาเตรียมรถที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ สอง คัน สอง สไตล์นะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวก็คือจะเป็น X Series ค่ะ แล้วก็คันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สีขาวทั้งสองคันเลยนะคะ มาดูกันว่า สองคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง อันนี้เป็นแม็กเขากวาง เอ็ม เค ค่ะ อันนี้นะคะโหลดหน้าสองหลังห้าคันนี้โหลดหน้าสองนิ้วหลังห้านิ้ว คันนี้โหลดหน้าสองนิ้วหลังห้านิ้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นฟาสอันนี้จะโหลดหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้ว โหลดหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้ว สองคันนี้นะคะรับรถแพ็คคู่แบบนี้นะคะด้วยความบังเอิญเลยลูกค้ารับรถนะคะคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหมือนกัน คันนี้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะท่านไหนสนใจนะคะจัดโปรดาวเริ่มต้นนะคะ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะสนใจนะคะติดต่อเข้ามาหาพี่ปื้มได้เลยนะที่ระยองอีซูซุเซลส์สาขาปลวกแดงจ้า พอ